ดีเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube นะครับ อันนี้นะครับว่าจะทำ ตู้แผ่นดินไหวนะครับ ดอกสองนิ้วนะครับ อันนี้ กำลังเขียนแบบครับ ก่อนจะทำตู้แต่ละตู้มันต้องเขียนแบบออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าดอกลำโพงเรามันเล็ก เราก็ต้องเอามา กะเอาครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็เขียนแบบขึ้นมา เผื่อไม้อัดด้วยครับ เผื่อไม้อัดแล้วก็เผื่อดอก ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็เอาดอกมาวางก่อนครับ ขั้นตอนแรก ดอกสองนิ้วนะครับ ผมซื้อมา สั่งมาจาก ลาซาด้านะครับ ดอกสองนิ้ว ผมก็เอาดอกมา ทาบใส่สมุดนะครับ แล้วผมก็เขียนแบบขึ้นมาครับ ผมก็กะเอาครับ กะ ขนาดตู้นะครับ ว่าเราจะเอาขนาดไหน แล้วก็คิดดูช่องลมมันนะครับ ว่า ช่องลมมันแค่นี้เราจะเอาทำตู้ประมาณแค่ไหนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมเขียนออกมาได้ อันนี้เขียนคร่าวๆนะครับ แล้วก็เขียนกะเขียนขึ้นมาเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็เอาไม้บรรทัดมาวัดนะครับ วัดขนาดของตู้ว่ามันประมาณเท่าไหร่ แล้วเราก็ทำตู้จริงนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ช่วงห้องดอกลำโพงนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณแบบนี้ นี่นะครับ ก่อนจะทำตู้แต่ละใบไม่ใช่ว่าเราจะทำแล้วเราทำเลยนะครับ เราต้องเขียนแบบขึ้นมาก่อน ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ นี่ครับ อันนี้ตู้แผ่นดินไหว สองนิ้ว ขนาดมันก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้พอคร่าวๆนะครับ ผมเขียนไว้ นี่ครับ มันอาจจะมีเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่ามันยังไม่เสร็จ ถ่ายให้ชมนะครับ เห็นน้อง คอมเมนต์มาเยอะมากเลย อันเดิมๆเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ดอกสองนิ้วนะครับ รอก่อนนะครับ รอดูตอนมันเสร็จนะครับ ผมกำลังทำให้ชมนะครับ นี่ครับ ดอกสองนิ้ว ก็จะประมาณนี้ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ